สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมประโยชน์ของ ต้นไม้นะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับ ตามไปชมครับ นี่นะครับ ให้ร่มเงา นั่งพักผ่อน ที่สวนสาธารณะนะครับ ไปชมครับ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ก็คือต้น ตีนเป็ด หรือต้นพญาสัตบรรณนะครับ นี่นะฮะ เป็นต้นไม้ที่ถือว่ามีประโยชน์นะฮะ นี่ น่าจะอายุหลายสิบปีนะฮะ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมดู ดูความใหญ่โตของเขานะครับ นี่นะฮะ ดู นี่นะครับ วันนี้นำมาฝากนะครับพญาสัตบรรณหรือต้นตีนเป็ด ให้ร่มเงา เป็นที่พักผ่อนได้อย่างดีเลยนะฮะ นี่ นั่งพักผ่อน ต้นพญาสัตบรรณ นี่นะเราอยู่มุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดู สวยงามให้ร่มเงาเป็นที่พักผ่อนได้อย่างดีเลยวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ